การควบคุมภายใน ถ้าหน่วยงานของรัฐไม่มีการควบคุมภายในจะส่งผลกระทบต่อองค์กรอย่างไร ส่งผลให้การดำเนินงานไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์ เพราะการควบคุมภายในเป็นกระบวนการที่แทรกอยู่ในการปฏิบัติงานประจำ ความเสี่ยงอาจเกิดขึ้นได้ โดยส่งผลให้การดำเนินงานไม่มีประสิทธิภาพ เกิดข้อผิดพลาดในการทำงาน ใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง และเกิดการทุจริต เรามีวิธีลดความเสี่ยงให้น้อยลงได้อย่างไร โดยหน่วยงานของรัฐจัดให้มีการควบคุมภายในตามหลักเกณฑ์กระทรวงการคลังว่าด้วยมาตรฐานและหลักเกณฑ์ปฏิบัติการควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐ ปีพุทธศักราช 2561 การควบคุมภายในคืออะไร และทำไมต้องมีการควบคุมภายในในองค์กร การควบคุมภายในคือกระบวนการทำงาน ลดข้อผิดพลาดในการปฏิบัติงาน เพื่อปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้น โดยมีระยะเวลาการดำเนินการการประเมินผลการควบคุมภายในดังนี้ หน่วยงานต้องดำเนินการประเมินผลการควบคุมภายในอย่างน้อยปีละ1ครั้ง และจัดทำรายงานสำหรับระยะเวลาการดำเนินงานสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายนของทุกปี สิ่งที่สำคัญคือ การประชุมบุคลากรในหน่วยงาน เพื่อทบทวนรายงานในรอบปีที่ผ่านมา และจัดทำรายงานในรอบปีปัจจุบัน ให้จัดทำรายงานดังนี้ แบบปค.4 รายงานการประเมินองค์ประกอบของการควบคุมภายใน แบบปค.5 รายงานการประเมินผลการควบคุมภายใน ตัวอย่างการประเมินผลการควบคุมภายในแบบปค.4 องค์ประกอบของการควบคุมภายใน 1 สภาพแวดล้อมการควบคุม ผลการประเมิน มีความเหมาะสมเนื่องจากมีโครงสร้างองค์กรและสายการบังคับบัญชาที่ชัดเจน มีการติดตามผลและการตรวจสอบการปฏิบัติงานจากผู้บังคับบัญชา 2. การประเมินความเสี่ยง มีการประเมินความเสี่ยงและการจัดการกับความเสี่ยงต่างๆ 3. กิจกรรมการควบคุม มีความเหมาะสม แต่ยังมีบางกิจกรรมที่ต้องมีการกำหนดกิจกรรมการควบคุมเพิ่มเติม เพื่อช่วยให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น 4. สารสนเทศและการสื่อสาร มีระบบสารสนเทศอย่างเหมาะสมเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่บุคลากรในองค์กร 5. กิจกรรมการติดตามผล ผู้บังคับบัญชาติดตามผลการปฏิบัติงานตามระบบการควบคุมภายในอย่างต่อเนื่อง หากพบข้อบกพร่องหรือปัญหามีการประชุมเพื่อหาแนวทางปรับปรุงแก้ไขได้ทันเวลา ตัวอย่างการประเมินผลการควบคุมภายในแบบปค.5 ตัวอย่างที่มีความเสี่ยงของกิจกรรมอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ ภารกิจตามแผนการดำเนินการการประเมินผลการทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการของข้าราชการบรรจุใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นไปตามกฎกพ.
ความเสี่ยง พบว่าเจ้าหน้าที่ในสังกัดส่วนภูมิภาคในบางจังหวัดไม่ทราบต้องดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการให้ข้าราชการบรรจุใหม่ การควบคุมภายในที่มีอยู่กำชับให้หน่วยงานส่วนภูมิภาคดำเนินการตามกฎกพ.มีการสอบทานการปฏิบัติงานและจัดทำขั้นตอนและวิธีการทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการ การประเมินผลการควบคุมภายในที่มีอยู่สามารถลดความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ ตัวอย่างที่ยังมีความเสี่ยงของกิจกรรมซึ่งยังไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการดำเนินการ ภารกิจตามแผนการดำเนินการการประเมินผลงานระดับชำนาญการและระดับชำนาญการพิเศษ โดยมีวัตถุประสงค์การพิจารณาผลงานของข้าราชการผู้ได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับการประเมินผลงานเพื่อเลื่อนขึ้นแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการและระดับชำนาญการพิเศษให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลงานทางวิชาการ ความเสี่ยงยังไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์พบว่าผู้ขอรับการประเมินบางรายยังจัดทำผลงานไม่เป็นไปตามคู่มือ การควบคุมภายในที่มีอยู่โดยประชาสัมพันธ์คู่มือเพื่อใช้เป็นแนวทางในการจัดทำผลงานผ่านทางเว็บไซต์กองการเจ้าหน้าที่ การประเมินผลการควบคุมภายในที่มีอยู่สามารถลดความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่งแต่ยังไม่เพียงพอ ความเสี่ยงที่ยังมีอยู่มีผู้ขอรับการประเมินจัดทำผลงานไม่เป็นไปตามคู่มือทำให้ไม่ผ่านการประเมิน วิธีการปรับปรุงการควบคุมภายในโดยจัดทำองค์ความรู้รูปแบบวีดิทัศน์พร้อมจัดทำแบบทดสอบ สิ่งที่ได้จากการประเมินผลการควบคุมภายใน 1. องค์กรมีการดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิผล 2. ป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดข้อผิดพลาดในการทำงาน 3. ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า 4. ป้องกันการทุจริตของเจ้าหน้าที่ การควบคุมภายในไม่ใช่คนใดคนหนึ่งเป็นคนทำ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกคนในองค์กร ดังนั้นทุกคนให้ความร่วมมือในการประเมินผลการควบคุมภายในนะคะ องค์กรของเรามีระบบการควบคุมภายในที่มีประสิทธิภาพ